ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่ง ไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บ เข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มทางยูทูบเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ
ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาอ่อมไก่ใส่บักฟักค่ะพี่น้องค่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งผักอีตู่ยายจิ๋มได้ล่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปซอยกันเฮ็ดค่ะ ก่อนอื่นเฮาก็สิมาหั่นตะไคร้กันก่อนค่ะ แล้วก็เอาไปตำตะไคร้ หอมแดง บักพริกค่ะ หอมแดงค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นแล้วเฮาก็มาตำกันค่ะ ตำตะไคร้หรือว่าหัวสิงไคก่อนค่ะพี่น้อง แล้วก็จั่งสิตามด้วยหอมแดงกับบักพริกค่ะ มาสับไก่กันค่ะ ไก่ยายจิ๋มเอาแช่ฟรีซไว้พี่น้อง พุ้นน่ะ แข็งแข็ง อ้าว เดี๋ยวยายจิ๋มสับไก่ให้มันแล้วกันเด้อค่ะพี่น้อง สับแล้วยายจิ๋มก็เอาใส่หม้อค่ะพี่น้องคะ หลังจากนั้นแล้วยายจิ๋มก็สิควัดเอาตะไคร้กับบักพริกนี่ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็จั่งสิไปตั้งไฟคั่วค่ะพี่น้องคะ ก่อนเฮาสิไปคั่ว เฮาก็ปรุงรสซะก่อนค่ะพี่น้อง ขึ้นหน้าจอไว้ให้แล้วเด้อค่ะ ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง พื้นๆ เฮานี่ล่ะค่ะ อาหารบ้านเฮา ยายจิ๋มเอามาตั้งไฟแล้วค่ะพี่น้อง ตั้งเตาถ่านค่ะ คั่วให้มันแห้งให้มันหอมซะก่อนค่ะ โบราณเพิ่นก็สิพาเฮ็ดแนวนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ยายจิ๋มก็สิหั่นผักถ่าค่ะพี่น้อง ผักชีต้นหอมแล้วก็ผักอีตู่ค่ะ เด็ดผักอีตู่กันค่ะ หม้อก็เฮากะคั่วให้มันแห้งๆ ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ค่อยเติมน้ำค่ะ มันสิได้หอมๆ แซ่บๆ โบราณเพิ่นก็สิพาเฮ็ดแนวนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มเติมน้ำลงไปแล้ว จนว่าเดือดแล้วค่ะพี่น้อง ไก่ก็สุกแล้ว มาเอาบักฟักลงค่ะ ฟักก็เริ่มสุกแล้วค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นแล้วเราก็มาใส่ผักชีต้นหอมแล้วก็ผักอีตู่ลงไปค่ะพี่น้อง หอมหอม แซ่บนัวน้ำปลาแดกค่ะพี่น้อง เทใส่ถาดบักใหญ่ค่ะพี่น้อง กะละมังแก้วยายจิ๋ม จนว่าเต็มค่ะพี่น้องคะ มาแซ่บๆ นำกันค่ะ
สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มมาแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มได้อ่อมไก่พี่น้องค่ะ อ่อมไก่ใส่บักฟัก ใส่ผักอีตู่หอมหอมพี่น้อง หอมไปถึงสามโลพุ้นละ ข้าวเหนียว <laughs> มาพี่น้องมา นัวๆ ซะละพี่น้อง จ้ำน้ำเนาะ ปาด แซ่บแซ่บ แซ่บคักพี่น้อง โอ้ย นัวน้ำปลาแดก หอมบักอีตู่ สุดยอดอีหลี ไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อาหารอีสานแบบบ้านๆ เฮานี่แหละค่ะพี่น้อง อ่อมไก่ใส่บักฟักนี่ ว้าย สุดยอดนะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ